ยินดีต้อนรับสู่ Saberforce และนี่คือการสอนคุณโชว์กายภาพบำบัดก่อนที่เราจะไปสู่สนามรบจริงนะจ๊ะ ไม่ต้องอ่ะทุกคนผมว่าผมใส่ได้เลยเราจะใส่กับใครได้มั่ง ขอสู้กับไอ้นี่หน่อย ไซเบอร์พัง มาดิ อุ้ยหืมมาดิ มาดิหลบ มาดิ สับมาดิ เอาเปล่าเอาเปล่าอุ้ยอุ้ยมันทำอะไรผม หลบไง หลบไง ฟันหลัง ฟันหลังไง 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 มาดิ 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 เอื้อ ยังไม่ทันจะพร้อมเลยไหน ขอใส่ด้วยหน่อยได้ปะ ขอใส่ด้วยได้ไหม สับไง รวมไง สับรวมหมดไง มาดิ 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 มาดิปุ๊บ มาดิ มาดิ สับไง มาดิ เฮ้ยอย่าลาดเว้ย อย่าลาด อย่าลาด อย่าลาดไอ้ของผม นี่ไง เอื้อสวยมาพาไปหนึ่งมาดิ มาดิ มา มา มาดิ มาดิ อุ้ยมันทำอะไรเนี่ย ไม่นะลบนี่ไงยังไงล่ะ วิ่งเข้าไป ฟันมาดิอุ้ยมีคนมาหลัง มาดิ มาดิ ป้องกัน มา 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 ลบนี่ไง ฟันไปดิ อุ้ยมา เอาหน่อยมาล่ะ เอาหน่อยมาล่ะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ ฟัน ฟัน หลบ ฟัน มาดิ หลบมาโอ้ยอย่ามาลาดผม อย่ามาลาดผม มาดิ ขึ้นไปหน่อย อุ้ย อะไร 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 ท่าอะไร เฮ้ย มันขึ้นไปข้างบนกันแล้วอะ ขึ้นไปข้างบนทำไม โอ้โห มันแอบขึ้นไปข้างบนกันวะ ไอ้บ้าเอ้ย ลงมา ลงมานี่ ลงมานี่ จะไปไหน ลงมาไหน ไปไหนอะโอ้ย มันขึ้นไปข้างบนไงวะ มาดิ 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 หลบ มาดิ สับ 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 สับไม่นะ มันคิวผม ปากตันไป โอ้โห มันลาดผมก็หมดเลย โอ้โห มันลาดผมไปแล้วอ่ะมึงทำไมล่ะ ทำไมล่ะฮะ มาดิ มาดิ อุ้ย หลบไง ไม่กลัว ไม่กลัวเว้ย มาดิไอ้จีก็เข้ามา จะโหดอะไรมันจากไหนเข้ามาเหอะ จะโหดอะไรมาจากไหนก็เข้ามาเหอะ โหดมาจากไหนล่ะ หลบ โหดมาจากไหนล่ะ อุ้ย มันลาด นี่ไง นี่ไง มาดิ โหดมาจากไหนอะโหดมาจากไหนอะไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะหืม วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน มานี่ดิ ไปไหน ไอ้น้อง อย่าวิ่ง ขอร้อง อย่าวิ่งขอร้อง จะวิ่งหนีพี่ไปไหนล่ะน้องฮะ หลบมาดิ สับไง หลบมาดิ แล้วผมเอามันจริง แล้วผมเอามันจริง ผมเอามันจริง แล้วผมเอามันจริง ตายไปซะ ตายไปซะ ผมโกรธมันไง อุ้ย มาดิ หลบ หลบได้ หลบได้เว้ย ไปไหนล่ะพี่ พี่จะไปไหน ไปไหนล่ะครับ สับไงมาดิ โดนไปดิ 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 อุ้ยหลบทำไมอย่าหลบขอร้องน้องอย่าหลบ ขอร้องน้องอย่าหลบพี่เลย ขอร้องน้องอย่าหลบพี่เลยไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะพี่มันหลบว่ะไอ้นี่มันกลัวผมว่ะ มันกลัวความสยดสยองว่ะ มันกลัวความน่ากลัวของผมอ่ะไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ยตายไปตายไปตายไปก่อนตายไปก่อนหนึ่งตัวตายไปก่อนตายไปก่อนมาดิ มาดิมาดิ หลบพี่ไปไหนแล้วครับอุ้ยมันดูดผมอย่างเดียวเลยว่ะ มันดูดผมอย่างเดียวเลยว่ะ ไปไหนไปไหนอุ้ย ไอ้มันหนีผมอย่างเดียวเลยว่ะเอามันดี เอามันดีไอ้นั่นน่ะมันจะหนีผมว่ะมันจะหนีผมว่ะโอ้ยนี่มันขอเข้าไปในสนามรอบอีกทีนึง อ๋อถ้ากดกระโดดสองครั้งมันจะกระโดดนะทุกคนดูดิ โอเคเข้าใจละ ผมจะเอาไอ้นี่มันไม่ทันระวังหลังไม่ทันระวังหลังเหรอไม่ทันระวังหลังเหรอไม่ทันระวังหลังเหรอไม่ระวังหลังเหรอมาดิ มาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะ สกัดสกัด มาดิ ลาดไง ลาดไง บังใครไปดิ อุ้ย เกือบตายเกือบตายแต่ยังรอดโอ้ยติดเลยอะ ติดอะไรวะอุ้ยมาดิมาดิ มันทำไมกันทั้งหนาวะมันทำไมกันทั้งหนาตรงเนี้ย มันทำไมกันทั้งหนาหลบมาดิ มันทำไมกันนักหนามันทำไมกันนักหนาโอ้ย ไม่นะสู้กันไปก่อน โอ้โอ้ มาดิไม่ตายเว้ย ไม่ตายเว้ยหลบไป วิ่งหนีถึงเวลาเราวิ่งหนีแล้วทุกคนยาฮู แล้วใครจะรู้ว่าเราจะต้องมาวิ่งหนี ใครจะรู้ว่าเราจะต้องมาวิ่งหนี <laughs> มาดิแน่จริงก็มาแน่จริงก็มา แน่จริงก็ตามพี่มาน้องแน่จริงก็ตามพี่มาน้องอยากได้คิวหรือเปล่า อยากได้คิวก็ตามพี่มา อยากได้คิวก็ตามพี่มา <laughs> ไม่มีเลือดแจกเลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ซุปเปอร์ไซย่ามันตามมาวะมันตามมาจริงวะ มาดิซุปเปอร์ไซย่าตามมาดิ ตามมาดิ ตามมาเฮ้ยเฮ้ย มาตรงนี้มาเราอะมันตรงนี้เลยมา กลางสนามรบมา มาตรงนี้มา มา ยังไงอะมันยังไงอะฮะฮะ โอ้มาดิ มาดิคือมันใส่กันแล้ววะมันไม่กล้ามันไม่เอาผมวะเด มาดิ มาดิไปจึ๊บไปจึ๊บมาดิวิ่งหนีดิวิ่งหนีดิเราอะมาดิไม่มีใครมาเว้ย ฮ่าฮ่าอะไรนี่อะไรนี่อะไรเสียบหลังไปหนึ่งทีดิวิหลบนี่ไง บินไปบินไปน้อง โดนดิโดนดิสับ สับ สับสับอุ้ยอุ้ยหลบนี่ไงกันได้เว้ยกันได้เว้ย โดน ใครโดนไม่รู้ฟันหลัง เรียบร้อยดิอุ้ย ฟันหลังดิ ฟันหลังดิเรียบร้อยไปหนึ่งคิวไม่ดิ บินไปน้อง โดนมาดิมาดิเอาปะล่ะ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 อะไร อะไร อะไร อะไรมาดิอุ้ยบินว่ะบินว่ะบินไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย มาดิหนีไปไหนอะหนีไปไหนอะอย่าหนีดิ อย่าหนีดิ อย่าหนี สับสับเราไม่ต้องการกันหรอกเราอะ เราไม่ต้องการกันหรอกเราไม่ต้องการกันหรอกเราไม่ต้อง ไอตอนนี้ตังผมมีอยู่324 บาท มีอาวุธอื่นให้ผมไหมอะ ผมไม่มีอาวุธอื่นเลยเหรอโหอาวุธแพงเกินไปปะ ไม่เป็นไร ไม่มีอาวุธอื่นแล้วก็ใช้อาวุธนี้แหละทุกคนมาเลย ไปเซเบอร์โอ้โหมันเปิดมาปุ๊บมันเอาเลยวะมาเลย มาเลย ฟันหน้าไปหนึ่งที กันฟันหน้าไปหนึ่งที อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ หลบหลบ ฟันหลัง ฟันหลังฟันหลังบินไปโอ้โหแล้วเราคิวไงอุ้ย แข็ง มันแข็งโอ้โหเนี่ยเราไม่เป็นไรไงอุ๊ยหลบ หลบดิอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยน้องอะไรเนี่ยฮะเกินไปแล้ว ไอ้นี่นะนิ่งไอ้นี่นิ่งไอ้นี่นิ่งมาดิ นิ่งเหรอ ประลองยุทธหน่อยเปล่าประลองยุทธหน่อยเปล่าอย่านิ่งอย่านิ่งใครเปิดหลังให้ ใครเปิดหลังให้ใครเปิดหลังให้เอาหมดอะใครเปิดหลังให้เอาหมดอะ บินไปก่อนไปหนึ่งตัวเจ็บเกินไปแล้ว ผมวิ่งเข้าหลังไงผมวิ่งเข้าหลังไงไอ้พวกนี้มันไอ้พวกนี้จุดอ่อนอยู่ที่หลังจุดอ่อนอยู่ที่หลังจุดอ่อนอยู่ที่หลังนี่ไงตายไปก่อนหนึ่งคิวยูฮูมาเด มาเด เฮ้ยใครมันจะตายวะใครมันจะตายวะมาดิมาดิ มาดิ มาดิ บังใครบล็อกบล็อกหนึ่งทีบล็อกหนึ่งทีบล็อกหนึ่งทีฟันบล็อกหนึ่งที ฟันมาดิ ฟัน บังใคร ฟันไปไหนอะน้องน้องจะไปไหนอะน้องไปไหน น้องไปไหนไปไหน ไปไหนน้องไปไหน เฮ้ยจะไปดิจะไปไหนอะไปไหนอะ กันมันหนึ่งทีไปดิโดนไปดิ ฟันเฮ้ยมันวิ่งหนี ไปไหน อุ้ยผมอย่าไปดิแน่จริงอย่าไปดิ แน่จริงอย่าไปดิโอ้โหหนีอ่ะหนีอ่ะหนีหรอหนีหรอ หนีหรอโดนไปดิโอ้โหมันหนีว่ะ หนีไปไหนเฮ้ย มานี่ เจ้าอย่าหนีข้า เจ้านาคิน อย่าหนีข้าเลยอย่าหนีข้าเลย อย่าหนีข้าเลยอุ้ยมันผลักเหมือนกันว่ะมาดิไม่กลัวไปมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ หนีไปไหนน้องหนีไปไหนครับหนีไปไหนครับหนีไปไหนครับโดนฟันหลังไปอย่าหนีครับน้องอย่าหนีครับ อย่าหนีครับน้องพี่บอกแล้วอย่าหนีครับอย่าหนีครับอย่าหนีครับบังใครอีกทีเดียวทุกคนอุ้ย มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว ฟันหลังฟันหลังเฮ้ยมันตายเหอะ ตายเหอะ ตายเหอะโอ้โห ตายเถอะพี่น้องครับบังคายไปดิ เฮ้ยมันไม่ตายให้ผมเลยวะ มันไม่ตายให้ผมวะ เฮ้ย ตายเหอะเรียบร้อยกว่าจะได้สักคิวหนึ่งเนาะ เรากลับเข้าสู่สนามรบใหม่ครับ รอบที่4มา ใครมันจะเจอกับเราขอดูหน่อย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาไหมคนเนี้ย เอาไหม เอาไหมเอาไหมกัน มาดิกันดิกันดิกันดิฟันกลับมาดิ โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ เจอความโหดเจอความโหดระดับการ เจอความโหดระดับการเจอความโหดระดับการเจอความโหดระดับการไป นิ่งหมดนิ่งหมดอะ นิ่งหมดอะมาดิโดนหมดอะตอนนี้โดนหมดอะ มาโกงมากันอะไร มาโกงมากันอะไร มาโกงมากันอะไรมาโกงมากันอะไรครับพี่น้องครับ มาโกงมากันอะไรครับเฮ้ยมัน กันอย่างเดียวเลยวะ มันกันอย่างเดียวเลยวะ มาดิ มาดิโอ้โหมันกันอย่างเดียวเลยว่ะ คิดว่าเป็นใครวะ ฟันหลังแม่งเลยมาดิ บินไป โดนไปดิ ทีเดียวไหมล่ะ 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 ขอหน่อยเถอะ ขอโอ้โหมันจะกันไปถึงไหนวะมันจะกันไปถึงไหนวะมันจะกันไปถึงไหนวะ โดนไปดิโอ้โห ก็คือการจนจบอะ มันไม่หนุกเลยอะโอ้ยน้องๆโอ้โหกันพี่อย่างงี้ ก็คือกันอย่างงี้นี่มัน มีอาวุธไหนที่มันแบบตอบโจทย์ไหมฮะ คือแบบมันกันผมอย่างเดียวเลยอะ มันไม่หนุกอะ ผมไม่เล่นกับมันละ มันกันผมอย่างเดียวเลย กันอย่างนี้ผมไม่ชอบผมไม่ชอบกันอย่างเดียวอะ ตายไปดิ ไอเนี่ยโดนไอเนี่ยโดนโอเคทุกคน โอ้ยผมไม่เล่นกับคุณหรอกผมไม่เล่นกับคุณแล้วโอ้ยผมไม่เล่นกับคุณหรอกโอ้ยจอกไปดีกว่า ผมไม่เล่นกับคุณหรอกเล่นกับคนอื่นดีกว่าคุณมันแบบ ป้องกันอย่างเดียวอ่ะมันไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะ คือแบบเล่นไปก็ เท่านั้นอ่ะ คือแบบผมไม่รู้ว่าคุณจะเล่นกับคุณไปทำไมอ่ะคุณแบบคุณไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะกันอย่างเดียวอ่ะคนอื่นเขาแบบ สู้กันมันนะคนนี้เขาแบบกันอย่างเดียวเลย ใครมันจะไปเล่นด้วยถามจริงมาเด้นี่มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อุ้ยมันโหดแต่วะเดี๋ยวนี้มันโหดแต่วะ บังใครไปดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ ยังไงอะ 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 มาดิกัน มาดิเอาปะล่ะเฮ้ยใครไปหิ้วผม โดนไปดินี่ไง นี่ไง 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 นี่ไงหลบ นี่ไง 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 บิน ขอหน่อย คิวท้าย นี่ไงคิวท้ายนี่ไง นี่ไงโอ้โหมันหิ้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายโอเคทุกคนสำหรับแมมนี้ก็ ผมว่าผมรู้สึกแบบผมสู้บางคนไม่ได้มันกันอย่างเดียวมันไม่หนุกอ่ะโอเคทุกคนถ้าใครมีแบบเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่โอเคสำหรับนี้ก็ หอมปากหอมคอทุกคนไปลองเล่นกันได้ด่านนี้โอเคสำหรับนี้ทุกคนฝันดีปีกระตูดไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บๆ